แต่ละบ่อนี่เวลาเคยเขาเรียกอะไรนะคะ ขายคือขายแบบยังไงวิธีขายค่ะยกบ่อเหรอคะหรือว่าไง
อ๋อ คืออย่างนี้
<chuckles>
ถ้าลูกทีมนะเขาไปเลี้ยงเนี่ย
เออ
เวลาเขาจับปุ๊บเขาจะบอกแม่ค้าเลยว่าวันนี้ผมจะขึ้นปลาชะโอนนะ พวกลูกแม่ค้าร้านอาหารต่างๆก็จะติดต่อมาเอง ก็จะติดต่อมาเองแล้วก็ เขาทยอยขายหรือยกบางคนก็ยกไปเลย ยกไปเลยนะครับบางคนก็เอาไปเลี้ยง400 500ในบ่อพลาสติก บางคนก็เลี้ยงเป็นบ่อดินเลยก็มี บ่อใหญ่เลยนะครับ
อย่างต่ำเราจะได้ รายได้ยังไงคะ
ก็กิโลหนึ่งก็ประมาณ300 280ถึง350อยู่ระดับนี้นะครับแล้วแต่ขนาดปลาถ้าเพราะถ้าปลาตัวขนาดประมาณ8ตัวโลนี่ก็ได้ประมาณ300กว่า นะครับถ้า20ตัวนั่นก็ประมาณ280ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ต่อกิโลนะ
อืม
สำหรับลูกค้าที่มา เอาลูกปลาพันปลาจะมาจากหลายจังหวัด อุบล สกลนครนครพนม ขอนแก่นเมืองเลยหนองบัวลำพูบึงกาฬ นะครับแล้วก็สารคามเพราะว่าไอ้บางเจ้าซื้อ500 1,000เนี่ยเราส่งไปรษณีย์ได้อย่างนี้สบายครับส่งเช้าเย็นถึงส่งเย็นเช้าถึงที่นู่นไปรับได้เลยนะครับ
อืม อืม
มีเช็คมูลค่าปลอดภัย ขอบคุณทางการไปรษณีย์แห่งประเทศไทยที่บริการในจุดนี้เยี่ยมมากเลยครับ
<chuckles> ไปมีส่งไปลาวด้วยไหมคะ
มีครับมี
แล้ววิธีการส่งไปลาวยากไหมคะ
ไม่ยากมีแม่ค้ามีนายหน้ามาอีกต่อหนึ่ง
อ๋อนายหน้าดูแลให้
มาคำว่าพวกเขาเอาไปส่งต่อเลย พรุ่งนี้ก็จะมาจากสกลนคร
อะฮะ อะฮะแล้วปลาที่เราขายดีที่สุดของฟาร์มเราคือปลา
ของเราทำคืนนี้มีปลาชะโอนอย่างเดียวอย่างอื่นไม่ได้ทำ
อ๋อไม่ได้ทำ
อืม
กับปลาหลดปลาหลดแล้วก็ปลากดหลังปลาคังแต่ปลาคังนี่หมดไปแล้วแล้วก็ปลากดก็หมดไปแล้วตอนนี้มีชะโอนอย่างเดียว
อืม อืม
เราได้บ่อหนึ่งประมาณเป็นกี่หมื่นกี่แสนคะ
อ๋อ ตอนนี้มีแต่พ่อแม่ปลา
อืม
พ่อแม่ปลา
กินข้าวไหม
มาเขากล่องนั้นมา
<chuckles>
เอาใหม่ คือตอนนี้นี่ลูกปลาเรามีในบ่อนี้
อืม
เราลงไปก็ประมาณเราลงลูกตุ่มไปก็ประมาณ200,000ตอนนี้จะรอดเท่าไหร่ติดยากติดยากทำยากพอสมควรอยู่แต่ทีนี้บางทีเหลือประมาณ20,000
อืม
30,000ก็ถือว่า5,000ก็โอเคละ
ค่ะ <chuckles>
แต่ถือว่าเป็นปลาที่กำลังนิยมและมีราคา ก็ พอวัดพอเหวี่ยงพอถูสีพอทำได้ ครับ แล้วก็สำหรับลูกค้าที่เอาไปเลี้ยงก็ ผลตอบแทนก็ถือว่าโอเคอยู่ นะครับเป็นปลาที่ รสชาติอร่อย นะครับ
อือฮึระยะเวลาการเลี้ยงมันไม่ได้นานมากใช่ไหมคะประมาณกี่
6 เดือนครับ6 เดือน 6เดือน6 เดือนก็เก็บได้แล้ว
6 เดือนก็ได้ผลผลิต ก็ขายได้
ครับ
อือฮึ
แต่มันมีข้อเสียอยู่อย่างนึงคือ ปลาชะโอหนึ่งตัวเล็กตัวผู้มันจะเล็กกว่าตัวเมีย แต่ถ้าขอบไหนที่มันได้ตัวผู้เยอะๆเนี่ยก็ไม่ค่อยดีเพราะน้ำหนักมันได้น้อย เหมือนเป็นปลาหมอนะครับเหมือนปลาหมอ ตัวผู้จะตัวเล็กกว่าตัวเมีย ก็เลยมีข้อเสียอยู่ตรงนี้ทีนี้ก็พยายามศึกษาอยู่ว่าจะทำยังไงให้มันได้ตัวเมียเยอะๆก็อาจจะทำมีรูปแบบอาจจะทำเหมือนปลาหมอที่ว่าให้
อืม อืม
ฮอร์โมน กินแปลงเพศจากตัวผู้เป็นตัวเมียเนี่ยจากตัวปลาหมออาจจะกำลัง
อืม
หลายท่านกำลังศึกษาอยู่เรื่องนี้อยู่ครับ
โอเค ขอบคุณค่ะ
ครับ
เดี๋ยวดู เอา
อันนี้ก็เป็นขั้นตอนที่กำลังจะ
ขั้นตอนเริ่มเอาน้ำ
ลงลูกปลานะคะเนี่ยค่ะเริ่มนำน้ำใส่บ่อนะคะ
เอาน้ำเข้าบ่อ
ก็จะมีบ่ออนุบาลหลาย ๆ บ่อนะคะ ก็วิภาวรรณฟาร์มนะคะ อยู่ที่จังหวัดหนองคายค่ะ ก็สนใจนะคะ ติดตามได้ที่ Facebook นะคะ แล้วก็มีรายละเอียดของกลุ่มนะคะ ของเกษตรกรที่เลี้ยงปลา แล้วก็จะนำสายพันธุ์เนี่ยไปเลี้ยงค่ะ ก็อย่างที่คุณสาธิตแจ้งผลผลิตเนี่ยก็คือประมาณ 6 เดือนก็จะได้ผลผลิตแล้วนะคะ สนใจยังไงเนี่ยติดต่อเข้ามาที่เพจ Facebook ได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ